เป็นไรอ่ะ
ขอบารมีอาจารย์ให้ชีวิตดีขึ้นหน่อย
ให้ชีวิตดีขึ้น
ทำบุญแล้วใช่ไหม
หันหลังมา
แล้วหนูเป็นโรคหอบหืดอาจารย์
เดี๋ยวพี่นะขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
ค่ะ
ขัดของไม่ดีออกก่อนใช่ไหม
พี่ครับไอ้คันนั้นทำบุญใช่ไหม
แล้วทำไมนี่ผมสื่อดู ผมถามสมเด็จองค์ปฐมท่านบอกว่าท่านก็บอกผมมือกลัวนะ เคยเลี้ยงแมวบ้างไหม
หนูเหรอคะทุกวันนี้ก็เลี้ยงอยู่จ้ะ
เขาบอกว่าหอบหืดเกิดจากแมวมันตาย แล้วมันก็มาสิงอยู่ในตัวเพื่อมันมาขอบุญ
ค่ะ
แล้วจะให้ผมส่งไปเกิดไง
ค่ะ
เราทุกวันนี้เราเลี้ยงแมวใช่ไหม
ค่ะแมวจรมันออกลูกให้เยอะเลยอาจารย์
มาก็ตรงที่ผมสื่อ แมวเราอ่ะเขาตายไป
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นเขามาสิงอยู่ในตัวเรา
ค่ะ
เขาจะรอผมมาอุทิศให้เรานั่นแหละให้เขาไปเกิด
ค่ะ
เราก็จะได้หาย เป็นไปด้วยไง ร่างกายเราจะได้ดี
แล้วก็ลูกกอกด้วยนะอาจารย์
เนี่ยลูกกอกแมวใช่ไหมล่ะ
ค่ะแมวให้นกกับลูกกอกอาจารย์ส่งเขาไปเลยก็ได้ค่ะ
ส่งให้หมดแล้วกันนะ
ค่ะ
ส่งให้หมดรวมๆกันมีกี่ท่านวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะอุทิศไปกี่คน12เลยเนี่ย
น่าจะเยอะอาจารย์เพราะเลี้ยงตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนาะแล้วก็ห่างไป10 ปีตอนมีลูกแล้วก็เพิ่งมีแมวจรมาคลอดให้ใหม่อีกรอบนึงอาจารย์ มี10 กว่าตัวตอนนี้ค่ะที่บ้าน
สวัสดีครับ
แมว8งูแล้วก็พญานาคเพิ่มขึ้นด้วยรวมกัน12แมวอ่ะมี8งูกับพญานาคก็รวมกันเป็น4ส่งไป12ก็จะโล่งตัวเราแล้ว
ค่ะ
เราก็คิด แมวงูพญานาคนะ
ค่ะ
ไปทำที่ไหนก็ได้วัดไหนก็ได้สัก1,000เนาะ
ค่ะ
ทำร้านนี้ส่งไป ทีละ 100 200เดี๋ยวก็ครบนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ทำอะไรเนี่ยครอบหัว ปวดตรงไหนนะที่เรา
ชอบเป็นไมเกรนนะคะปวด
แล้วหายใจไม่โล่งหรือไง หรืออะไรนะที่บอกเป็นอะไรนะเมื่อกี้หอบหืด
ใช่ หอบหืด
หอบหืด เกิดให้หมดเลย เมื่อกี้เอามีดหมอทิ่ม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  แม่บอกว่าไงป่ะ เกิดไม่ได้ต้องใช้น้ำมนต์ <laughs> ขอน้ำมนต์เรารีบวางเลย อยากเอาน้ำมนต์ น้ำมนต์นี้ผมสักยันเองเลยนะเนี่ย ขอสมเด็จองค์ปฐมท่านให้ยันมายันของท่าน สักเนี่ยยันเล็กก็ไปอาบให้คนเยอะนะ ดีเลยทุกคนแฮปปี้เลย อ้าวเดินดูที่โล่งไหมพี่ เป็นไง
ก็ได้อยู่ตาแต่ก็ยังหนักๆอยู่
มาเอาหัวมา เดินลง กระดูกทับเส้นที่คอ หายแล้ว โล่งแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หายแล้ว มา เขาเรียก มีอะไรนะเนี่ยมีไหล่อย่างนี้นะ หลังนะนะ โอเคก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อยตอนนี้ ได้แล้วโล่งหมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมจ๊ะ
โล่งไหมอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีแล้ว มีแต่พระอย่างเดียว อย่าลืมเอาไป
ตอนนี้ก็ ไปเกิดหมดเลยใช่ไหมคะเป็นพ่อแมว
ไม่เหลือเหลือไป